สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเจอกันใน เกมเกม Roblox แบบนี้เร็วครับสิค้าอะไรดีว่า ดีซื้อตั้งหลายครั้งเออสมก็อย่าไปสนใจมันผมซื้อมาทุก เล่นเล่นเล่นค้าอะไรดีอ่ะเออคิดไม่ออกอ่ะ คิดไม่ออกแล้ววะจะเล่นค้าอะไรดี อืม คิดไม่ออกจริงว่ะ เราไม่ได้พูดเลยว่าคิดไม่ออกจริง ผมไม่รู้แต่ผม ใช้เวลาอัดคลิปนาน ไม่รู้ว่าว่าโทรศัพท์ผมกระตุกไหมในการเล่นรอบนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าโทรศัพท์จะกระตุกไหม ผมต้องตัดคลิปอีกเนี่ย คลิปตัดคลิปอ่ะหน้าหมาหน้าหมาสลับกับหน้าผม ผมมีชื่อ Roblox แล้วเดี๋ยวผมใส่ให้ เอาไปดูแป๊บเดียวเลยศูนย์จุดหนึ่งวิ อีกรอบนึง ผมให้ดูสองรอบ ไม่ใจนะ ไปเลย ไป ผมไม่เข้าใจแล้วว่าทุกคนจะชอบสิ่ง จากผมไหม แต่ผมไม่รู้แต่ผมจะตัดคลิปไปตัดภาพไปเลย มีหัวไฟขายไหมอ่ะ อืมไม่มี โอเค โคตรเศร้าเลยวะเล่นไปแล้วสองรอบแล้วยังไม่เจอหมวกไฟขายเลย เฮ้ย ขาย ขายสิฟ้าเฮ้ยมันเข้าไปอยู่อะไรในในโต๊ะขึ้นมาเออขายไป อืมมันนี่ ฟังเพลงไปเลย เป็นการตัดคลิปที่ใช้เวลานานอยู่นะในการอัดเนี่ยโอเคผมจะใส่รหัสธนาคารและเคียอะไรอยู่ใต้ติดอ่ะใจกันที่เอาด้วยเฮีย รหัสห้า หก ฮะ โอ้ยเนาะ ใส่ไหม สาม ห้า หก ผมว่าเสียงลมเข้าคลิปว่ะห้า หกถ้าเสียงลมเข้าคลิปผมขอโทษด้วย โอ้โอ้ของเยอะอยู่นะเนี่ยบอลสี่อัน ทำไมตอนที่เข้าตอนคือตลกกูต้องแหลกวะ เออก็ไม่เป็นไรก็เป็น เป็นปัญหาของเกมแล้วกัน เก็บ อืม ผมว่าผมไปขายได้รวยนะ ไม่รู้สิ แต่น่าจะรวยน่าดูของเยอะเอาพัดลมปิดก่อนแม่งเลย ไอ้เหี้ยนี่กูเกือบไปเกี่ยวกับพัดลมละ เชี่ยอ่ะแต่มาตอนเช้าเลย นิ้วกูเกือบไปเกี่ยวกับพัดลมเมื่อกี้โอ้เชี่ยมาก เลยอ่ะ กูร้อน <laughs> กูปิดพัดลมแล้วกูร้อน เฮ้ยเฮียอ่ะไป เขาจะได้ความเร็วให้เลย เออไปเรื่อยๆเอ้ยป้อมทหารนี่เดี๋ยวมาแวะ โอเคถึงแล้ว เอาไปขายของก่อนแล้วกัน อืมขายของขายของ เจ็ดชิ้นไม่ได้ขโบด้วยเอ้ยมาอย่าไปอยู่กับกูไหม จะนุว่าดีสิกูจะพามึงไปฆ่าถ้ามึงให้กูขี่กูจะฆ่ามึง อืมปล่อยผมไป กูไม่ปล่อย มาขายของขายของขายของอ่ารวยแล้วคือ เฮีย รวยมาอย่างนี้เลยเหรอ <coughs> เฮียโคโรนาวิด โคโรนาวิดชัดๆเลยไอ้เฮีย อ่ะมามา คือมีอะไรขายโอ้ร้อนเหงื่อออกอ่ะเร่งความเร็วเลย โอ้มีหมวกมันเนอร์ขายพอดี โอ้ยมึงก็ติ้นจังเลยเดี๋ยวกูฆ่ามึงทิ้งแม่ง โอเคได้เวลาซื้อปืน โอเคเอาไรเฟิลยิงไม่เดียวตาย ปืนของเทพเจ้า ปืนที่เอาไว้ฆ่าเทพเจ้า ฆ่าได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มา เดี๋ยวมึง damage พอแล้วนะ โอ้โหเปิดพัดลมดีกว่าร้อน เปิด เกียร์หนึ่งพอร้อน เสียงลมคงไม่เข้าคลิปเหมือนเปิดเกียร์สามนะโอ้เปิดเกียร์หนึ่งก็ช่วยได้อยู่ โอเค ไปซื้อ เก็บเจอแล้วเก็บ โอเคเก็บเก็บ เก็บ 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 อืมรวยเลย เลยกระสุนโอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนัดก็ถือว่าไปอ่ะมาไม่ให้กูขี่ไปตายซะ โอเค ไปต่อเลย โอเคเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะนานน่าจะได้เร่งความเร็วให้วัว อืม เพราะว่าอีกสักพักก็จะมืดแล้วล่ะ ก็ถึงเวลาของผมอะตอนกลางคืน ก็ไหวชิวตอนเช้าก็ไหวผมยิงเม็ดเดียวตาย ไม่ได้กลัว กลัวแค่มี creeper ระเบิด แต่ผมว่าหน่วงหน่วงแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยว มาตัดมาเลย เรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยไปไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปคูณสามไปเลยเคลียร์ยิง ยิงยิงยิง ยิงไปเรื่อยๆยิงยิงยิงต่อประกาศใช้กระสุนไม่เยอะในการเคลียร์ยิงไปเรื่อยๆโอเค ผมไม่ได้เปลืองกระสุนขนาดนั้นอืม เออเออหมดแล้ว หมดแล้ว ผมบอกแล้วใช้กระสุนนิดเดียวเออผมว่าจะมืดเพราะว่ามันก็จะมืดแล้วนะเก็บของก่อนเก็บไว้ความจำเป็น อืม โอเค เราโอ้มืดพอดี คืออะไรโอ้คือฟ้าผ่าโอเค ไปเก็บบอลเก็บบอล เก็บขี้ <laughs> ไม่ผมพูดเล่นเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวไอ้พวกนั้นก็จะมาแล้ว มาเจอกันหน่อยมั้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิมันเฮียอะไรเดี๋ยวเอาผมเห็นละนี่มาอยู่ข้างนอกเลย จิบไปดิจิบไปดิมองไม่เห็น มันตายยังโอ้ยังไม่ตายวะ โอ้ ผมว่ามันใช้กระสุนไม่เยอะนะป้อมปราการใช้ผมว่าใช้ไม่ถึงสี่สิบนัดด้วยซ้ำ โอเคไปต่อนี่ตัดมาตอนใกล้เช้าเลย ผมกำลังเมื่อคืนผมบวกกับไอ้พวกนี้อยู่ โคไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมไม่ได้กลัว แต่พวกที่ถือดาบนี่มึงขี่ม้าไวจังวะ ขี่ม้าไวแป๊บเดียวมันชิโถไอ้นาโรเนี่ยจะเตสหมดเลยสัก ร้อยก็มาเดินช้าอีกแล้ว เออหมดได้เวลาความม้ากับ เงิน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 ไปเลยไปหาเพลงดึก
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลา
ฟังเพลงจบไปไอ้นี่อ่ะกูขอสะสมหน่อยลูกน้องเยอะนะใช่ไหม อ่ะได้เวลาขายแล้วกัปตันเพชรเกย์ไม่ไม่ใช่กัปตันเพชรคอร์ดนะผมจะเรียกว่ากัปตันเพชรเกย์เนี่ยลูกน้องเยอะเกิน ไป ไปต่อ แต่เวลาซื้อทรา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  อืมทำไมดูหน่วงวะ ผมไม่ได้พูดเลยมันหน่วงจริงนะเนี่ย โคตรหน่วงเลยโอ้พี่หน่วงชัดๆไอ้เหี้ย เออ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 ซื้ออะไรดีวะเออซื้อก่อนดีไหมไม่ซื้อถ่านดีกว่า ไอ้ไม่ดูครู ดูดูครู โคโคเก ซื้อถ่าน ซื้อโอเค โอเคซื้อถ่านพอละ เอ้ยทำไมไม่เก็บอะเออเก็บมา อืม โอเคตอนนี้เวลา ดูไม่ทันเลื่อนเร็ว เร็วเร็วไม่ต้องดูก็ได้อ่ะไอ้ยิงดูเผาด้วยแล้วกัน อืม โอเคไปต่อเลย ไปต่อไปต่อ เลย ติดตัดคลิปให้สั้นที่สุดแล้วนะเนี่ยที่จะทำได้ จากยี่สิบสอง เนี่ยตัดคลิปให้ละ ขอพูดหน่อยว่าแลกคลิปหายตอนเล่นเนี่ย เข้าใจคนเล่นด้วยว่ามันแหลกว่าไม่ได้มันแหลกจริงๆแหลกโคตรหน่วงเลย โอเคแค่นี้แหละไป จะ เจอถ้ำแล้วอ่ะ เออเก่งมากเก่งมาก ไม่ได้ถ้ำดิ เออบ้านหมอไว้ไหมไม่อะมีแบนเน็ตเต็มตัวอยู่ อืมไปต่อ ไปต่อเลย เออเอ้ยเดี๋ยว นั่นถ้ำเหรอ ห่วงยังวะ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้ำไม่ใช่ถ้ำเอ้ยพี่กับตุ สนใจกินลูกกระสุนไหม ไม่รู้สิพี่กับตุน่าจะอยากกินกระสุน ไม่แน่ใจอะแต่ว่าพี่ที่แล้วที่ผมโดนซอมบี้รุมตายเพราะเลือก เพราะผมอยากกินมันอยู่แค่ขวดเดียว ทำไมวะ แถมผมจำได้ว่าผมเห็นซอมบี้แค่หนึ่งตัวไม่ใช่เหรอ มาแวะหน่อย แวะเพราะว่าผมไหวว่ะ ไหวไหว ไหวแน่นอนยิงยิง ไม่เข้าเลย ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ตายไม่เป็นไรมันตายเลยงั้นเอาปืนไรเฟิลกูไปแดกไป ให้มึงมันอย่างไหนเดี๋ยวตายซะ ไปต่อ ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไปต่อ นี่เรายิงขาเอ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยยิงไม่โดนเดี๋ยวผมยิงอัดตัวมันกูก็ยิงไม่เข้าเลยวะงั้นเอาพวกกูไปกินแทนไปแซ่บไหล ไอ้เหี้ยยิงติดยิงติดซอมบี้ ซอมบอสไปต่อ ทำไมกูมาบ้านนี้แล้วกูรู้สึก มีรูปๆผมในแปลกๆมันกูจะตาย ไม่รู้อาจจะ เธอไม่ได้ตายก็ได้ไม่รู้สิ ทำไมกระตุกแล้ววะมันก็เริ่มกระตุก กระตุกหนักขึ้นเลยเนี่ย โอ้เหี้ยกระตุกจริงเลยเนี่ย โอ้โหกระตุก ซอมบี้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ว่ากูกระตุกได้ถึงขนาดนี้โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย พิมพ์มือแล้วมือแล้วโอ้กระตุก อ่างั้นล่อซอมบี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยกระตุกอ่ะ กระตุก ไอ้เหี้ย กระตุก ไอ้เหี้ยกระตุกคือเทพเจ้า เออ เราทำอะไรอ่ะ